สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะเด้อค่ะเด้อ คือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมคือเราสิมาต้มมันม่วงนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ มันม่วง แล้วก็มีฟักทองนะจ๊ะ ใส่ขิงนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ในหม้อเราก็มีเตยหอมนะคะ กับขิงนะคะ วันนี้เราจะใส่หล่อฮังก๊วยนะจ๊ะ แทนของหวานนะจ๊ะ คนที่เป็นเบาหวาน ความดันทานได้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาตอนพอดีคำเด้อเพื่อนๆ เด้อ นี่ ใส่ใบเตยจักสองสามใบ ให้มันหอมนะจ๊ะ นี่ก็คือน้ำหล่อฮังก๊วยของเรานะจ๊ะเพื่อนๆ เราต้มไว้แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เอามาแทนของหวานนะจ๊ะ ให้มันหวานนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เราชอบหวานขนาดไหนก็ชิมเอานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือขิง ขิงนี่เราก็กินได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นขิงอ่อน มัน